คือเม็ดใหญ่แท้
ติดเครื่องเลย ร้อนมาก โอ้ย ที่ไหนจะเย็นใจเท่าในรถไม่มีอีกแล้ว สวัสดีค่ะ มาคุยกันต่อค่ะ ล่าสุดลุงให้อ่านธรรมะ จะได้เย็น จะได้ใจเย็นลง ลมไม่พัดเลยอะค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เพจลิเกเลยค่ะ ซื้อเลยนะคะ เพจกลุ่มปิดงานไม่ครูเพจลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีค่ะ มาตุ้งกันบ้างหรือยังมีแบมตุ้งอยู่คนเดียว พี่นุ่นจะมีเวลาอ่าน <laughs> ลุงมองเราเป็นคนใจร้อนขนาดนั้นเลยจริงๆแล้วเราใจไม่ร้อนเราโคตรใจเย็นเลยแหละ โอ้ที่นี่ไม่ตกอะค่ะ ให้ตกอยู่นนทบุรีเลยนะคะ ตกทั้งคืนเลย อย่ามาตกที่นี่เลย ร้อนมาก ใช่ วันนี้ร้อนร้อนทีเดียวเชียว แล้วคุณสมนึกเขาก็ชอบมางานเร็วมาก คือเรายังไม่ทันจะทำอะไรแหละ ตื่นขึ้นมาก็เอาละ ไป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  <laughs> วันเดียวค่าตีเช้าแล้วตีฟรีด้วยสิ วันนี้เพิ่งจะได้100เดียวเองเนี่ย แม่ใจเย็นแบบ หน้า ปั่นปั่นเก่งมาก น้ำปั่นปั่นเก่งมาก กำลังตกดีค่ะ ที่นี่ไม่ตกอะค่ะ ผู้เสมอ เธอเป็นจังได ให้ก็ยินดี โอ้โห เสื้อแดงแซ่บ เต็ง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  ที่ แสบตาจริง <laughs> แสบปะล่ะ ให้มันแสบกันไปเลย ถ้าวันไหนใส่เสื้อสีอ่อนนะมันไม่ใช่เรานะ เมื่อกี้เป็นห่วงมากห่วงลุงครับ <laughs> สวัสดีหนุ่มไหวจ้า แล้วได้ตรงหนึ่งใบแล้ว วันนี้ไม่พลาดแล้ว เราต้องไปนอนนครสวรรค์นะคะ คืนนี้ แซบถึงซวง แซบเสียจริงนะแม่คุณ เป็นสวที่น่ารัก <laughs> ไล่ฝนหรือฝนจะมาก็ยังไม่รู้เลยค่ะร้อนแบบอบอ้าวมากเลยค่ะ เธอเป็นจังใด ก็ยินดี แสบและสวยมากโหน่ารักมาก น่ารักมากนะเนี่ย มาค่ะมาตุ้งกันให้เฮฮาเจียวจาวกันบ้างเร็ว ไปช่วยน้องแนทตุ้งค่าไหล